สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นึกอยากจะเลี้ยงปลาคร๊าฟสวยๆในบ่อดินขึ้นมาแล้วสิครับ พอดีเห็นน้องๆเขารีวิวพันธุ์ปลาคร๊าฟสวยๆใน TikTok ของเราเนี่ยแหละครับ เลยนึกคลึกขึ้นมาอยากจะเลี้ยงกับเขาบ้าง ประกอบกับบ่อเก่ามัน โดนปลาไหลเซาะน้ำซึม ไม่สามารถจะเก็บน้ำได้ ก็เลยถือโอกาส รื้อมันเสีย และก็ปรับปรุงใหม่ เอาปูนซีเมนต์ไปอุดท่อที่มันซึม แล้วก็ใช้แมคโครเล็กคว้านให้มันลึกขึ้น กว้างขึ้น แล้วก็ยาวขึ้น เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ปลาคร๊าฟที่เราจะเลี้ยงสวยงามให้มันมีที่แหวกว่ายไปมา ช่วงเย็นๆเราจะได้นั่งให้อาหาร แล้วก็ชมความสวยงามของเขาไปด้วย ในขณะเดียวกัน ก็เพิ่มพื้นที่ สำหรับ เป็นที่พักไข่บ้าง เป็นที่ซุกซ่อนในยามที่เขาอยากจะหลบซ่อนบ้าง ผลงานออกมาก็ปรากฏตามที่เห็นนี่แหละครับ มีที่ให้เขาแหวกว่าย มีที่ให้เขาวางไข่ มีที่ให้เขา ได้หลบซ่อนภัย จากนี้ก็คงจะต้องปล่อยน้ำเพิ่มเติมลงไปให้เต็มบ่อเสียก่อน หลังจากนั้นคงไปหาพันธุ์ปลามาละครับ ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ได้คิดจริงๆว่า เรามีความรู้ในเกี่ยวกับการคัดเลือกพันธุ์ปลามากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ก็อาศัยความเป็นคนที่ชอบปลาคราฟมาแต่เดิมอยู่แล้ว ก็คงจะพยายามหาปลาที่สวยไว้ก่อน เกษตรวัยเกษียณก็ประมาณนี้แหละครับ ทดลองทำ ทดลองปลูก ทดลองเลี้ยง ทดลองไปเรื่อยๆ การได้กระทำก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่ จะแนะนำเพื่อความสวยงามมากขึ้น เพื่อประโยชน์มากขึ้น ก็ยินดีรับฟังจากทุกท่านนะครับ